สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเซกุ๊กไก่พาชมรถนะคะพร้อมโปรโมชั่นนะคะ วันนี้เป็น 4 ประตูเกรด L ตัวเตี้ยนะคะ พร้อมจัดแต่งให้เลยค่ะ
4 ประตูเกรด L ตัวเตี้ยนะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ 163 แรงม้าแรงบิดที่ 400 นิวตันเมตรนะคะ รุ่นนี้จะใช้น้ำมันดีเซลนะคะ ความจุน้ำมันอยู่ที่ 76 ลิตรค่ะ รุ่นนี้มี 3 สีนะคะ สีเทา Air Boost สีขาว แล้วก็สีบรอนซ์เงินค่ะ ราคาอยู่ที่ 829,000 นะคะ ถ้าเป็นสีบรอนซ์เงิน สีเทาจะอยู่ที่ 836,000 ค่ะ ไฟหน้านะคะจะเป็นไฟหน้าแบบ LED Projector ค่ะ ปรับระดับไฟหน้าสูงต่ำได้นะคะ มีระบบไฟหน้าแบบ Follow Me Home ค่ะ ไฟตัดหมอกแบบฮาโลเจนนะคะ กระจังหน้าดีไซน์เป็นสีเงินนะคะ ตัดด้วยสีเทาเข้มค่ะ มือเปิดปิดนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ รุ่นนี้นะคะ ถ้าเป็นล้อเดิมๆจากโรงงานนะคะ ก็จะเป็นล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วค่ะ ขนาดยางเดิมนะคะ ก็จะ 215/70/16 ค่ะ ยางอะไหล่นะคะ ก็จะมาในขนาดของ 16 นิ้วค่ะ รุ่นนี้นะคะถ้าเป็น 4 ประตูตัวเตี้ยนะคะ จะไม่มีบันไดข้างมานะคะ กระจกมองข้างนะคะ พร้อมไฟเลี้ยวค่ะ ก็จะมาในรุ่นของตัว L นะคะ ตั้งแต่เกรด L ไปแล้วก็มีเลยค่ะ 4 ประตูเกรด L นะคะ จะเป็นรุ่นกลางนะคะ ที่ลูกค้าค่อนข้างนิยมมากเลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเอาไปแต่งแล้วเนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยชอบมากเลยนะคะ ก็เป็นรุ่นที่เป็นตัวเลือกให้ลูกค้าอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ในรุ่นของ Isuzu ตัว 4 ประตูตัวเตี้ยนะคะ รุ่นนี้เลยนะคะ แนะนำเลยนะคะ
รุ่นนี้นะคะเซลล์กุ๊กไก่จัดโปรโมชั่นนะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 49,000 บาทเท่านั้นค่ะ แต่งให้ครบเลยนะคะ
ลายล้อแม็กก็สามารถเลือกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น TE 37ก้านตรงก้านยกล้อใบพัดมีหลายลายให้เลือกเลยค่ะ ไฟท้ายนะคะก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะส่องสว่างมากนะคะ ยิ่งกลางวันแล้วก็กลางคืนค่ะ มาพร้อมกล้องมองหลังนะคะ ตรงฝาท้ายนะคะ กล้องมองหลังขณะถอยนะคะ พร้อมกับเส้นกะระยะค่ะกันชนท้ายนะคะ ก็ออกแบบมาได้สวยงามนะคะ แล้วก็เวลาขึ้นลงเนี่ย เวลาเราใช้งานนะคะ ก็ใช้งานได้ง่ายมากขึ้นค่ะ มาถึงระบบภายในกันบ้างนะคะ พวงมาลัยนะคะก็จะเป็นแบบยูริเทนนะคะ แบบ4ทิศทางนะคะ ปรับสูงต่ำเข้าออกได้ค่ะ ระบบเครื่องเสียงนะคะ หน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วค่ะ รองรับ Apple CarPlay นะคะ รองรับ Android Auto ค่ะ ระบบเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธนะคะ พร้อม Wi-Fi แล้วก็ USB ค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารกว้างขวางมากนะคะ ภายในนะคะจะเป็นวัสดุแบบเบาะผ้าพรีเมียมสีดำนะคะ มาพร้อมกุญแจรีโมทค่ะคันนี้ เบาะหลังตรงห้องผู้โดยสารก็กว้างขวางมากนะคะ เบาะหลังเราเนี่ยเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าพรีเมียมสีดำค่ะ เบาะหลังสามารถพับได้นะคะ สามารถเก็บพับวางสัมภาระได้ด้วยค่ะ พร้อมกับชุดเครื่องมืออุปกรณ์ประจำรถนะคะ อยู่ด้านหลังเบาะนั่งผู้โดยสารค่ะ นี้นะคะยังจะมีแผ่นกรองปรับอากาศ PM 2.5 ด้วยนะคะ น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ลายล้อแม็กก็สามารถเลือกได้นะคะ ตอนนี้เราก็มีจัดโปรนะคะ พร้อมล้อแม็กนะคะ พร้อมจัดทรงตั้งศูนย์โหลดนะคะ ให้เรียบร้อยค่ะ รายการของแถมก็มีให้จัดเต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นติดฟิล์มนะคะ ฟิล์มก็จะมีให้เลือกค่ะ อันนี้เป็นฟิล์มใสเขียวนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ จะมีฟิล์มใสเขียว ใสฟ้าแล้วก็ฟิล์มดำนะคะ คันนี้ลูกค้าจะเลือกเป็นฟิล์มใสเขียวค่ะ พื้นปูกระบะ liner นะคะ ถ้าลูกค้าไม่อยากติดตั้งนะคะ เราก็จะมีส่วนลดให้อีก 3,000 บาทค่ะ หรือว่าถ้าติดตั้งนะคะ เราก็จะมีแบบมีขอบปกติแบบนี้นะคะ หรือว่าไร้ขอบค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ อยู่ที่ไหนก็สามารถออกรถกับเซลล์กุ๊กไก่ได้นะคะ ออกได้ทุกจังหวัดออกได้ทุกอาชีพค่ะ มีบริการเซ็นเอกสารถึงบ้าน มีบริการรถสไลด์ส่งให้ถึงหน้าบ้านค่ะ
โชว์รูมอยู่อยุธยานะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดก็สามารถออกได้ค่ะ บริการฟรีทุกขั้นตอนถึงบ้านเลยนะคะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเฮียซ้งกับเซลล์กุ๊กไก่นะคะ
อย่าลืมนะคะ สนใจ Isuzu ป้ายแดงรุ่นไหนนะคะ ทักหาเซลล์กุ๊กไก่ได้เลยค่ะ หรือว่าโทร 0640953656 ค่ะ